แก่ ฉันแก่ไปไหม คลิปนี้อยากชวนคุณโดยเฉพาะใครที่อายุ 40 ปีขึ้นไป และกำลังรู้สึกว่า ฉันมาช้าไปหรือเปล่า ฉันยังมีโอกาสอยู่ไหม หรือชีวิตฉันจะดีกว่านี้ได้อีกไหม ฟังนะคะ อายุ 40 ปี หรือมากกว่า 50 ปี 60 ปี ไม่ได้แปลว่าช้า แต่มันคือจังหวะชีวิตที่คุณเข้าใจมากที่สุด คุณอาจเคยล้ม คุณอาจเคยลองมาหลายอย่าง คุณเคยฝืนในสิ่งที่ไม่ใช่ และคุณก็รู้แล้วว่า อะไรสำคัญ อะไรไม่จำเป็น และที่สำคัญที่สุด คุณรู้ว่าเวลามีค่าขนาดไหน หลายคนเพิ่งค้นพบตัวเองตอนอายุ 40 ปี เพราะชีวิตที่ผ่านมา อายุ 20 ปีถึง 30 ปีนั้น คุณอาจใช้ชีวิตเพื่อทำหน้าที่ เพื่อทำตามค่านิยม เพื่อเอาใจใครบางคน แต่ไม่ใช่เพื่อตัวเอง คุณอาจทำงานที่ไม่ได้รัก แต่งงานเพราะเหมือนเป็นทางที่ควรจะเป็น ไม่ใช่เพราะใจเรียกร้อง คุณอาจใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต เพื่อเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้คุณเป็น ลืมถามตัวเองว่า ตัวฉันอยากเป็นอะไร บางคนเพิ่งเจอสิ่งที่รักตอนอายุ 40 บางคนเพิ่งกล้าเริ่มต้นในสิ่งที่ฝัน และบางคนเก็บความฝันไว้เงียบๆมานาน เพราะกลัว กลัวว่าจะโดนหัวเราะ แต่วันหนึ่งเขาก็เข้าใจว่าความสุขที่แท้จริง คือการได้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ไม่ต้องเหมือนใคร ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องไล่ตามสิ่งที่ไม่ใช่ แค่ได้อยู่ในที่ที่ใจสงบ ได้ใช้เวลากับคนที่เรารัก ได้ปลอดเสียงวิจารณ์ และได้รักตัวเองในแบบที่เราเป็น เพราะที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการเดินทางในเส้นทางที่ใช่ และการค้นพบเส้นทางนั้นไม่เคยสายเลยค่ะ อย่าให้เสียงจากอดีตมาหยุดอนาคตของคุณ ใช่ค่ะ อดีตอาจเต็มไปด้วยแผล เต็มไปด้วยคำว่าผิดพลาด ล้มเหลว หรือไม่สำเร็จ แต่จำไว้นะคะว่า อดีตมีไว้ให้เรียนรู้เป็นบทเรียน ไม่ใช่ไว้ลงโทษตัวเอง บางครั้งเสียงในหัวของเรามันดังมาก ฉันเคยล้มเหลว ฉันเคยทำแล้วไม่สำเร็จ ฉันไม่เก่งพอ เหล่านี้เป็นเสียงในหัวที่เราคิดเองทั้งนั้น แต่รู้ไหมคะ การที่คุณเคยล้มในอดีต ไม่ได้แปลว่าคุณจะล้มในอนาคต เพราะคุณในวันนี้ไม่ใช่คนเดิมกับเมื่อวาน คุณคือเวอร์ชั่นใหม่ที่ผ่านความเจ็บปวด ผ่านบทเรียนต่างๆ มามากมาย และผ่านความเข้มแข็งที่คุณไม่เคยรู้ว่าตัวคุณเองนั้นมีความเข้มแข็งมาก แผลเป็นในชีวิตไม่ได้มีไว้ให้จดจำความเจ็บ แต่มีไว้เพื่อย้ำเตือนว่า คุณเคยรอดมาแล้ว เคยผ่านสิ่งเลวร้ายมาแล้ว วันนี้คุณแข็งแกร่งขึ้น แม้จะยังไม่ถึงเส้นชัยก็ตาม แต่อย่าลืมนะคะ คุณไม่ได้ยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว อย่าให้คำดูถูกหรือสถิติของใครมาบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้ เพราะรู้ไหมคะ สถิติไม่เคยรู้ว่าคุณร้องไห้มากี่คืน สถิติไม่เคยเห็นว่าคุณลุกขึ้นมาใหม่ ทั้งที่ยังเจ็บ และสถิติวัดหัวใจของคุณไม่ได้เลย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่งในสถิติ แต่คุณสามารถสร้างสถิติใหม่ได้ เพราะคนที่เปลี่ยนโลกมักเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในสถิติ เพราะเขากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ แม้จะโดนหัวเราะ แม้จะไม่มีใครเชื่อ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่เคยทำคือ พวกเขาไม่เคยหยุดเชื่อมั่นในตัวเอง คำดูถูกต่างๆ ไม่เคยหยุดคนที่มีใจสู้ แต่กลับกลายเป็นไฟ ให้เขาลุกขึ้นยืนพิสูจน์ตัวเอง ดังนั้นอย่าให้คำพูดของคนที่ไม่เคยพยายาม มาทำลายความฝันของคุณที่กำลังจะเริ่มต้น คุณไม่ได้แก่เกินไป คุณไม่ได้มาช้าเกินไป แต่ตอนนี้คุณพร้อมมากกว่าที่ผ่านมา ไม่ว่าจะอายุ 40 50 หรือแม้แต่ 60 ขึ้นไป ไม่ได้แปลว่าคุณช้าเลย แต่นั่นหมายความว่า คุณมองเห็นภาพคมชัดขึ้น ไม่หลงไปกับสิ่งไร้ค่าเหมือนตอนวัยรุ่น คุณมีวินัย คุณมีเป้าหมาย และคุณมีหัวใจที่เติบโต ต้นไม้บางต้นไม่ได้โตเร็วในปีแรก แต่มันกลับยืนหยัดได้นานกว่าต้นอื่นทั้งหมด คุณเองก็เช่นกัน อย่าตัดสินอนาคตตัวเองด้วยบาดแผลจากอดีต อย่าหยุดเดินเพียงเพราะคนอื่นหัวเราะ และอย่ากลัวจะเริ่มต้นใหม่ เพราะบางทีความพร้อมที่แท้จริงของคุณอาจเพิ่งเกิดขึ้นตอนนี้นี่เอง คุณไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จก่อนอายุ 30 ไม่จำเป็นต้องมีบ้าน มีรถ มีธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องกล้าเริ่ม และไม่ยอมแพ้เท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ฟังคลิปกันจนจบ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในวัย 40 บวกที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ คุณสามารถเริ่มได้ในทุกๆวันตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เท่ากับเรายังไม่แพ้ เรายังไม่ยอมแพ้ เราก็ยังไม่แพ้จริงๆค่ะ ทุกวันคือโอกาส และจำไว้นะคะว่า ความสำเร็จมักแพ้คนที่ไม่ยอมแพ้นั่นเองค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องรู้ทุกเรื่อง และแชร์เป็นกำลังใจนี้ให้กับคนที่คุณรักได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ